ไง นี่เป็นรอบที่หกแล้วนะ ที่แกหยิบเราขึ้นมา เราเห็นหมดนั่นแหละ เพราะเราเป็นกระจกของแก วันนี้ดูสวยแปลกไปกว่าทุกวัน ชุดเดรสสีขาวที่ปกติไม่ได้ใส่ แก้มแดง ปากมันวาว น่ารักสุดๆ แต่ทำไมยังคิ้วขมวดอยู่อีกอะ เป็นเพราะรอยสิวเนี่ยเหรอ ชุดที่ไม่เป็นตัวเอง หรือเมคอัพที่ยังไม่ใช่สไตล์ แววตาเลยดูไม่มั่นใจขนาดเนี้ย คงเพราะคนที่แกคุยบ่อยๆช่วงนี้ละสิ เลยทำให้แกลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง เราชอบนะ ที่วันนี้แกได้ลองอะไรใหม่ๆ แต่ไม่ชอบที่แกกังวลเพราะดูไม่เป็นตัวเองเลยอะ แล้วเอาจริงแกไม่ได้มีแค่ความน่ารักอย่างเดียวนะ แกมีมุมอื่นๆด้วย มุมจริงจังที่ซ้อม present ทั้งคืน มุมตลกๆที่แกชอบทำหน้าแปลกๆ มุมเข้มแข็งที่แอบร้องไห้อยู่คนเดียว เราไม่อยากเป็นกระจกที่แกใช้ส่องหาข้อบกพร่องเลยอะ ยิ่งแกถือเราห่างเท่าไหร่นะ ก็จะยิ่งเห็นภาพรวมว่าแกดูดี ถึงจะชอบที่เราได้อยู่ด้วยกัน แต่แกไม่ต้องใช้เราบ่อยๆก็ได้ แค่ขอให้ทุกครั้งที่แกหยิบเราขึ้นมา ยิ้มให้เราบ้างก็พอ